กำลังจะมา
ครับสวัสดีครับผมนี่
ห้องไม่ว่าง
ได้ยินปะวะรายการเกมไลน์ทีวีนะวันนี้
เต็มเลย
ทุกคนไม่เข้าใจว่าผมคุมปืนอัคยังไง
พี่ตังพี่เป็นไรอะพี่
วันนี้เราจะมาดูนะว่าผมว่าคุมปืนยังไง มอสถ่ายนี่เลยเพื่อน ถ่ายมือนะมือ
ตัง
แล้วก็มีเพื่อนในเกมอยู่นะครับผมนี่นะวิธีคุมปืนนะครับผม
ตังพี่ยาวสองยาวสอง
กด มีวิธีจับสองแบบนะกดอย่างนี้นะจับแบบนี้หรือจับแบบนี้นะแต่ว่าแบบนี้
หันข้างนี้หน่อย หันอีกนิดนึง
มันยิงรัวไม่ค่อยถนัดนะครับผมจับแบบนี้ วิ่งมาแล้ว
หัวแตกหัวแตก
ผมถนัดนี้มากกว่า
ไปดีกว่า ที่เดิมเดี๋ยวดู
ดูอะ <laughs> อธิบายเดี๋ยวมัน
หันซ้ายอีกนิดนึง ไม่ได้อะ ก้มมา เข้ามาไม่มี
ก็วิธีคุมปืนก็อย่างที่สอนนะครับผม
เฮ้ยขวาหน่อยระวัง ขวาหน่อย
แต่คือคลิปนี้มาสอนวิธีจับเมาส์เฉยๆเพราะบางคนไม่เข้าใจ
ไปข้างหลัง
ดีโปรโมจอ
นะพยายามกดรัวๆนะครับผม โอ้โห
เดี๋ยวว่างแล้ว เดี๋ยวเพื่อนออก
นะครับหูฟังก็ไม่ใช้นะ
ไม่
ฟังเสียงไม่จำเป็นครับ
อยู่เมื่อกี้ออกมาแล้ว
ใช้ใจ อยู่ไหนอะนะฮะว่างๆเราก็มาสอนกันเลยดีกว่า ก็ กำลังจะสอน นะฮะอีกวินเดียวก็จบแล้วครับผม กี่ทีแล้วมอส
1 ที 40
นะครับผมก็นี่นะ ก็กดค้างไว้ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับมันจะอยู่แนวนี้6 นัดขึ้นไปแล้วอยู่แนวนี้
พี่ตังเอาเปล่าพี่เอาเปล่า
วิธียิงนะก็กดลง
ระวัง ระวัง
ลากมาลงอย่างนี้นะเนี่ยอย่างเงี้ย
เอา ตรวจ
ปุ๊บลากมาลงเงี้ยเข้าใจไหม
มาแล้ว
อันนี้คือเข้าใจแล้วนะ คนแบบงงเยอะมาก ลากมาลงนิดนึงนะผมยิงเท้าปุ๊บลากมาลงอุ้ยมาแล้ว
ที่เรียกไม่ค่อยคมอยู่ด้วย โอ้ยนี่นะโอ้ยนี่ได้ก่อนหัวปุ๊บ
ไอ้เหี้ย ตาหน้าครับตาหน้า
ไปแล้วนะครับโอ้ ไปแล้วไง โอเอแล้วนี่โอเอโปรโมจอ
เห็นนี่ไหมเนี่ย ชัดไหมเนี่ย โหดเลยนะเมื่อกี้แบบโหดเลยนะถ้าถ่ายไม่ติดนี่ไม่เฟี้ยวเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
<laughs>
เอ เอ เยสไปไปไป
เอเอพี่เอเอเอ
ยิงยิงเลยยิงเลย
กูแล้วกูแล้ว
น้องแป้งจ้าเอจ้ะน้องแป้ง
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย สุดยอด
โอ้ยกูแล้วกูแล้วกูแล้ว
ยิง ยิงเลยยิงเลยโอ้โห
อ๋อ
สวยโซยิบ
ยิงยิงยิงเออ
เย็ดเกียด
สุดยอดเลยโอ้โหปืนกูสุดยอด เออ
ก็เล่นกับน้องๆแล้วก็
เล่นอีกยิงกูอีก
FC นะ แขกรับเชิญทุกคน
ครับ ยอด ต่อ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 ครับต่อ
หนีกูเลือกครับ
ไอ้หนีเปิดไปตาย อุ้ยอุ้ยมายาวหมดเลยเย็ดเป็ด
เมาส์มาคงไม่ได้ใช้อะ
มันหนี อยู่ไม่รู้อุ้ยตายแล้วกู
มาเลยพี่มาเลยมาเลยพี่ เออ
โห
สวยสวย
เด็กกู
มันโดนหัวด้วยอ่ะ
เอา จบเฉย
โอ้
โอเคครับสอนอะไรก็ไม่ได้สอนอะไรมากนะก็ กด กดรัวๆกดรัวๆอย่างเงี้ย แล้วลากมาลงลากมาลงเงี้ยกดรัวๆประมาณแค่นี้นะครับผมวิธีคุมปืนอัคที่เหลือก็อยู่ที่สเต็ปแล้วครับ โอเคบ๊ายบายเจอกัน สวัสดีครับ